สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะของวันที่แปดนะคะ แล้วก็สรุปผลของวันที่เจ็ดนะคะ ฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่เจ็ดนะคะพี่น้อง แอดให้เด่นศูนย์วิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ รอบเฉพาะกิจไม่มานะคะ รอบพิเศษไม่มานะคะ มารอบ มารอบปกตินะคะพี่น้อง มารอบปกติล่างนะคะ ศูนย์ห้านะคะ ตรงๆนะคะ พี่น้องก็เข้าไปนะคะ รอบหนึ่งเนาะ แล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะ มาวิ่งนะคะ เข้าวิ่งนะคะ พี่น้องก็เข้า ศูนย์ห้า ตรงๆ ตัวที่แอดชอบนะคะ เข้าเด่นแล้วก็เข้าวิ่งรอบ วี ไอ พี นะคะ พี่น้องก็สรุปเข้าหนึ่งรอบนะคะ ศูนย์ห้า นะคะ ตรงๆนะคะ ตัวเน้นตัวรูดตัวฟันนะคะ ตัวเน้นตัวฟันนะคะ ไม่ใช่ตัวรูดเนาะ ก็ดีใจกับพี่น้อง ที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่แปดนะคะ พี่น้องจ๋าสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ เช่นเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องจ๋า เม็ดเดียวนะคะ วันที่แปดนะคะแอดให้เด่นหนึ่งนะคะ วิ่งรูดที่หนึ่งนะคะ ก็มารูด เม็ดเดียวก็คือหนึ่งนะคะ วิ่งได้รูดได้ฟันได้นะคะ ก็มารูดกันนะคะหนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ผิดถูกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ มีความเสี่ยงสูงนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าตัวเดียวนะคะ ไม่มีตัวอื่นมาแจมนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ พี่น้อง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ดีไม่ดีจะมาเบิ้ลนะคะหนึ่งหนึ่งเนาะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ ป้องกันการลืมนะคะ ก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ จบคลิปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ